ร่วมจัดไปโดย Yamaha Tree City มาเรื่องของบาสเกตบอลตอนนี้ คนที่ดังที่สุดแน่นอนทุกคนรู้จักเขาก็คือเลบรอนเจมส์เก่งจนกระทั่งเพื่อนร่วมทีมและ วงการบาสตั้งฉายาเขาว่าคิงเจมส์หรือว่าราชายัดห่วง คนนี้ทุกคนรู้จักเขาดีอยู่แล้วล่ำหุ่นโอ้โห ลุยเข้าไปใครจะกล้าไปยุ่งโหดเหลือเกินแต่มาวันนี้เลบรอนเจมส์พาคลีฟแลนด์เข้ามาคู่แข่งน่าสนใจกว่าคู่แข่งก็คือทางด้าน Golden State Warriors นักรบจาก Golden State ซึ่งมีผู้เล่นซึ่งเป็น most valuable player หรือว่าผู้เล่นทรงคุณค่ายอดเยี่ยม ใช่ครับสตีเฟนเคอรี เคอรีที่ว่าแกงกะหรี่เนี่ยแหละฮะสตีเฟนเคอรีดังมากในเรื่องของการชูตสามแต่เขาไม่ใช่คนที่ล่ำที่สุดแต่เขาแม่นที่สุด แล้วคุณจะ enjoy การเล่นของเขาเพราะเขาเป็นจอมยิงและเขาบอกว่าการเป็นจอมยิงตัวพ่อในการยิงมีกฎอยู่ข้อเดียว ต้องยิงได้ทุกสถานการณ์ยิงโล่งๆยิงมีคนมาป้องกันเลี้ยงเข้าไปแล้วยิงยิงถอยหลังยิงยิงอย่างเดียวยิงก็ได้ต้องยิงให้ลง เมื่อจอมล่ำ เจอกับจอมแม่น What happened ดวลครับ
Here comes Curry. Curry for three. Bang! Here comes James to go all the way. Here comes Curry. Curry to the basket. Foul.
นี่คือสองนักบาสตัวพ่อของยุคนี้ เลบรอนเจมส์เจ้าของเสื้อเบอร์ ยี่สิบสาม จากทีมคลิฟแลนด์คาวาลิเออร์สและสตีเฟนเคอรีการ์ดหมายเลข สามสิบ จากทีม Golden State Warriors เจมส์แจ้งเกิดกับทีมคลิฟแลนด์คาวาลิเออร์สฟอร์มเด่นเล่นดีจนใครๆต่างยกให้เขาเป็นคิงเจมส์ราชายัดห่วง จากนั้นเมื่อปี สองพันสิบ ก็ย้ายไปอยู่กับไมอามี่ฮีทท่ามกลางความไม่พอใจของแฟนๆคลิฟแลนด์ถึงขั้นเผาเสื้อเลยทีเดียว ส่วนแฟนๆไมอามี่อ้าแขนรับและเจมส์ก็ไม่ทำให้ผิดหวัง เมื่อสามารถพาทีมคว้าแชมป์ได้ถึง สอง สมัย คือปี สองพันสิบสอง และ สองพันสิบสาม แต่เมื่อปีที่แล้วเจมส์ตัดสินใจประกาศว่า I'm coming home ผมจะกลับบ้าน กลับมายังทีมที่แจ้งเกิดอย่างคลิฟแลนด์ทันทีที่แฟนๆได้ยิน แทบจะฉลองกันทั้งเมือง เพราะพวกเขาได้ผู้เล่นตัวเก่งและเป็นที่รักกลับมาแล้ว แค่ปีแรกเจมส์ก็ระเบิดฟอร์ม พาทีมเป็นแชมป์สายตะวันออก มารอเข้าชิงได้สำเร็จ ในขณะที่ฝั่งตะวันตกตัวพ่ออย่างสตีเฟนเคอรีการ์ดเบอร์ สามสิบ ของ Golden State Warriors แม้จะถือว่าเป็นผู้เล่นตัวเล็กสูง หนึ่ง ร้อยเก้าสิบเอ็ด เซน ในขณะที่นักบาสส่วนใหญ่ความสูงเฉลี่ย สอง เมตร แต่นั่นก็ไม่ได้เป็นอุปสรรคเลย เพราะสตีเฟนอาศัยการชู้ตไกลเก็บ สาม แต้มจากด้านนอกตลอด ไม่ต้องเบียดกับผู้เล่นตัวใหญ่หรือเข้าไปปะทะให้เจ็บตัว จากเด็กธรรมดาที่ไม่ค่อยมีใครรู้จักความแม่นในการชู้ต สาม แต้มทำให้เขากลายเป็นซุปตาร์เมื่อยิง สาม แต้มเกิน หนึ่งพัน ครั้งได้เร็วที่สุดในประวัติศาสตร์ เอ็น บี เอ คือใช้เวลาในการเล่นอาชีพเพียง หก ปีเท่านั้น และปีนี้สตีเฟนก็พาทีมชนะในซีซั่นปกติมากที่สุดในประวัติศาสตร์ คือ หกสิบเจ็ด จากทั้งหมด แปดสิบสอง เกม วงในบอกกับ Sport Mafia ว่า เคล็ดลับความแม่นในการชู้ต สาม แต้มของสตีเฟนคือ เขาเป็นคนขยันซ้อมไฟแรงตลอดเวลาชอบคิดนอกกรอบ พลิกแพลงหาวิธีการชู้ตใหม่ๆอยู่เสมอ นอกจากฝึกทำแต้มแล้วยังฝึก footwork หรือสเต็ปเท้าด้วย เพราะจังหวะการวิ่ง การยืนและการวางตำแหน่งของเท้าก่อนชู้ตก็สำคัญ ราชายัดห่วงจอมบู๊อย่างเลบรอนเจมส์หรือจอมยิงไกลแม่นขั้นเทพอย่างสตีเฟนเคอร์รีใครจะพาทีมคว้าแชมป์ตัดสินกันใน เอ็น บี เอ รอบชิง ในรอบชิง เอ็น บี เอ นั้นจะแข่งกันแบบเหย้าเยือน ใครชนะได้ สี่ เกมก่อนทีมนั้นเอาแชมป์ไป เกมแรก Golden State เปิดบ้านเอาชนะไปก่อนนำ หนึ่งต่อศูนย์ เกม สอง คลิฟแลนด์บุกชนะทำให้เสมอกัน หนึ่งหนึ่ง
For a three, and we are tied at one.
เกมที่ สาม มาเล่นที่บ้านคลิฟแลนด์และก็ไม่พลาดเอาชนะไปได้ทำให้คลิฟแลนด์พลิกนำขึ้นมา สองหนึ่ง
LeBron James now has the the finals.
เกม สี่ Golden State บุกไปชนะคลิฟแลนด์ทำให้กลับมาเสมอกันอีกครั้ง สองสอง
We got to lay it out there.
เกม ห้า กลับมาเล่นที่บ้านของ Golden State และเจ้าบ้านก็ชนะไปทำให้ตอนนี้ Golden State นำอีกครั้งเป็น สามสอง
Five to the home team.
การแข่งขันเป็นไปอย่างสูสี ผลัดกันแพ้ ผลัดกันชนะจนมาถึงเกมที่ หก ซึ่งเป็นเกมสุดสำคัญ เพราะหาก Golden State ชนะก็จะได้แชมป์ไปครองทันที แต่คลิฟแลนด์ที่ได้เป็นเจ้าบ้านในเกมนี้ไม่ยอมง่ายๆ ต้องชนะเพื่อให้ไปสู้กันต่อในเกมที่ เจ็ด เริ่มเกมมา สอง ตัวพ่อยังคงผลัดกันทำแต้มให้ทีม ก่อนที่สุดท้าย Golden State ที่มีสตีเฟนเคอร์รีจะแน่นอนกว่า เอาชนะไปได้และคว้าแชมป์ เอ็น บี เอ สองพันสิบห้า ไปครองอย่างยิ่งใหญ่ ซึ่งเป็นแชมป์แรกในรอบ สี่สิบ ปีของทีมอีกด้วย
คุณผู้ชมครับ ตอนคุณอายุ ยี่สิบเก้า คุณผู้ชมทำอะไรกันอยู่ สำหรับคนบ้ากีฬาแน่นอน ยี่สิบเก้า เตะบอล ยี่สิบเก้า ดูบอล ยี่สิบเก้า แทงบอลนะอันนี้ไม่แนะนำนะฮะ แต่แขกรับเชิญของผมวันนี้อายุ ยี่สิบเก้า บริหารทีมฟุตบอล ขอโทษนะฮะ แล้วบริหารทีมฟุตบอลที่ประเทศอังกฤษลีกฟุตบอลที่ตื่นเต้นที่โหดที่สุดลีกฟุตบอลที่ต่อต้านเจ้าของต่างชาติมากที่สุด ที่สำคัญ เขาไม่ได้เรียนที่เมืองนอกด้วย อยู่เมืองไทยตลอดชีวิต ภาษาอังกฤษ ก็ไปฝึกที่นั่น จากฟุตบอล มาวันนี้ น่าจะเป็นรองประธานสโมสรที่เด็กที่สุดคนหนึ่งในโลก ด้วยความรักในฟุตบอลและในกีฬาโปโลนี่จะเป็นการสัมภาษณ์ครั้งแรกในชีวิตของเขา และของผม ที่เราเดินทางข้ามน้ำข้ามทะเลข้ามอากาศจากแบงคอกไปลอนดอน นั่งรถไฟนั่งรถตู้ขึ้นหลังม้าเปิดใจกันในทุกประเด็นที่จะสร้างแรงบันดาลใจให้คนไทยประกาศว่าเรา สู้ได้ กับคนทั้งโลกช่วงหน้า Exclusive Interview กับรองประธานสโมสร Leicester City Football Club คุณต๊อบอัยวัฒน์ศรีวัฒนประภาอย่าหนีไปไหนฮะ